สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ Motorsportlives TV ครับ ทุกท่านอยู่กับผมเก๋าเกียรติยศพรหมหงส์ครับ เราจะพาทุกท่านไป recap เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในศึก MotoGP สนามล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปในช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นสนามที่ 6 แล้วรายการ Spanish Grand Prix ครับดวลความเร็วกันที่ Circuito de Jerez ในประเทศสเปนนะครับดังนั้นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะครับหลายคนน่าจะได้ชมแล้วแต่ว่าวันนี้เรามาย้อนรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็รายละเอียดต่างๆของการแข่งขันนั้นมีอย่างไรบ้างครับก็พาทุกท่านมาที่สนาม Circuito de Jerez เลยนะครับสนามแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามแข่งขัน MotoGP มาอย่างยาวนานแล้วครับแล้วก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นสนามที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกไปแล้วเอาละครับมาดูที่สนามกันหน่อยนึงครับนี่คือ race ที่ 6 ของฤดูกาลครับ Spanish Grand Prix เป็นสนามที่ 2 ที่โยกมาดวลความเร็วในโซนยุโรปนะครับก็โยกมาที่นี่แหละครับ Circuito de Jerez อังเคลนีเอโตไปดูรายละเอียดสนามกันหน่อยนึงครับก่อนที่จะไปชมรูปแบบทั้งหมดของการแข่งขันครับนี่คือรูปแบบสนามระยะทางต่อรอบ 4.423 กิโลเมตรครับโค้งซ้าย 5 โค้งโค้งขวา 8 โค้งครับรวมเป็นทั้งหมด 13 โค้งสนามเป็นลักษณะวนขวานะครับวิ่งตามเข็มนาฬิกา top speed ที่เคยทำไว้ 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ Best Race Lap ที่เป็นสถิติเดิมนั้นเป็นของฟาบิโอ กวาตาราโร1นาที 37.770 ครับแชมป์โลกในปีล่าสุดที่ทำไว้ครับรายละเอียดของสนามในแต่ละส่วนครับ sector แรกก็นี่คือ overtaking hotspot ครับเป็นจุดที่แซงกันได้บ่อยครั้งก็มาไล่ดูตรงนี้ครับโค้งที่ 1 ครับเป็นจุดที่ผ่าน finish line ก่อนที่จะเข้าโค้งแรกจุดนี้ใช้พละกำลังเครื่องยนต์ครับไล่แซงขึ้นมาได้ จุดต่อไปที่เป็นจุดที่แซงกันบ่อยครับก็อยู่ในโค้งที่ 6 นั่นเองครับทั้งขาเข้าและก็ขาออกจากนั้นก็เป็นโซนที่ 3 คือโค้ง 9 ครับ แล้วก็โซนสุดท้ายที่แซงกันบ่อยครั้งคือโค้ง 13 ครับเป็นโค้งซ้ายหักศอกยูเทิร์นก่อนที่จะเข้าเส้นชัยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าแซงกันบ่อยครั้งมากที่สุดครับ โค้ง 1 โค้ง 6 โค้ง 9 และโค้ง 13 นี่คือรายละเอียดครับของสนามเซอร์กิโตเดเคเรสก็มีภาพมาให้ดูในปี 2021 จังหวะแซงของฟาบิโอ กวาตานาโรครับ แซงผ่านทางด้านของ แจ็คมิลเลอร์นั่นเอง นี่ครับบรรยากาศบน grid start อันดาลูเซียครับ แคว้นอันดาลูเซียครับก็ให้การสนับสนุนในการแข่งขันรายการนี้ด้วยครับอเลช เอสปาการโร ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 3 ครับผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินกับ Aprilia Racing ในฤดูกาลนี้ มาดู grid start กันครับ pole เป็นของฟรานเชสโก มาเนย่าครับ grid ที่ 2 เป็นของฟาบิโอ กวาตานาโรแล้วก็ตามด้วยอเลช เอสปาการโรในอันดับที่ 3 grid ที่ 4 5 6 ครับมีแจ็คมิลเลอร์ มาร์ค มาเกส แล้วก็โยฮันซาโก grid ที่ 7 8 9 ครับตามด้วยทากะ นาคากามิ มาโก เบเซคีแล้วก็โยฮันเมียครับ grid ที่ 10 11 12 ครับเป็นฮอเก้ มาติน เอเนีย บาสเตนินีและมาริก เบียเลส grid ที่ 13 โปเอสปาการโร grid ที่ 14 อเล็กซ์ริน grid ที่ 15 แบรดบินเดอร์ครับ 16 17 18 เป็นของฟรังโก มอร์เบลลี่ครับตามด้วยฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอและเรมี่ การ์ดเนอร์ครับ grid ที่ 19 มีลูก้า มารินี 20 เป็นของเซฟาน แบรเดลครับตามด้วย 21 มิเกล โอลิเวรา 22 อเล็กซ์ มาเกสครับ 23 อันเดรีย โดวิซิโอโซแล้วก็ปิดท้ายด้วยลอเรนโซ ซาบาดอรีครับ ปิดท้ายอีกคันหนึ่งครับดาริน บินเดอร์ grid ที่ 25 สนามนี้เรมี่ การ์เนอร์ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับขออภัยครับสนามนี้เนี่ยราอู เฟรนเดสไม่ลงทำการแข่งขันเนื่องจากไม่ผ่านความฟิตจากการพลาดล้มช่วงของการแข่งขันที่ปอร์ติเมาครับ โอ้โหภาพของรถมอเตอร์ไซค์เป็นลานจอดขนาดใหญ่ครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากจริงๆครับน่าจะมีหลักพันหลักหมื่นกันแน่นอนครับ นี่ครับบริเวณภาพมุมบน แฟนๆที่มาเข้าชมในสุดสัปดาห์นี้ก็ 50,000 กว่าคนเกือบจะเต็มความจุในช่วงของเวลาปกติครับ ไปดูบริเวณ grid start และนี่คือ BMW Safety Car ตัวเลือกยางของนักบิดที่อยู่ในกลุ่มหน้าทั้ง 3 คนครับ grid start แถวหน้า บัญญาย่าใช้ hard medium กวาตาโร่ hard medium และก็อเลช เอสปาการโร hard medium ใช้ตัวเลือกยางเหมือนกันหมดเลย นี่ครับฟรานเชสโก บัญญาย่าเป็น pole แรกในฤดูกาลนี้ของเขาครับ แล้วก็สร้างผลงานที่ดีเหลือเกินในสุดสัปดาห์นี้ ไปครับเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นี่คือฟาบิโอ ควาตาราโรครับ grid start ที่โชว์มาให้เห็นด้านซ้ายครับอเล็กซ์รินก็ถูกตั้งความหวังแล้วครับว่าจะสามารถ ไล่บทขึ้นมา กอบกู้อันดับได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนในสนามที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่สนามนี้เนี่ย grid ดีขึ้นมาหน่อยครับได้ออกตัวจาก grid ที่ 14 ครับ นี่ครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นี่คืออเล็กซ์รินครับ มาร์คมาเกสสนามนี้เนี่ยก็หืดขึ้นคอเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้าสู่รอบ qualify เนี่ยทำเวลาได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่พอเข้าสู่การแข่งขันรอบ qualify ได้ออกตัวจาก grid ที่ 5 warm up ออกไปครับ ก็มีเกมขึ้นมาให้ดูครับว่าให้เลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสนามนี้ ก็ขึ้นมาเป็นเปโก้ ฟาบิโอ กวาตาราโร อเลช เอสปาการโร แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ เกมเริ่มต้นครับ จังหวะออกตัวเนี่ยเป็นเปโก้ บานาย่าออกตัวดีเหลือเกินครับ ตามด้วยฟาบิโอ กวาตาราโรครับ อีกคนที่ออกตัวเป๋ๆไปคืออเลช เอสปาการโรนะครับ ทำให้มาร์คมาเกสก็ทะลุทะลวงขึ้นมารวมถึงทากะนาคากามิ และก็แจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 อย่างไรก็ดีครับ ใช้เวลาเพียงไม่นาน มาร์คมาเกสแซงผ่านทากะนาคากามิขึ้นมา รอบที่ 2 รถแข่ง 2 คันล้มไปครับ แต่ไม่ได้ไปเกี่ยวกันล้มนะครับ ล้มคนละจังหวะ เซฟรานบราเดลกับฮอเก้มาติน แต่ทั้งคู่เองก็สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้ครับบริเวณ sector สุดท้าย นี่ครับฮอเก้มาตินล้มไปอย่างรวดเร็วครับ ปีนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับในฤดูกาลนี้ มาร์คมาเกสเข้าสู่รอบที่ 3 ก็กด fastest lap เลยครับในที่ 38.059 จังหวะของเปโก้ บานาย่าครับก็กดลงไปนาที 37.971 ครับ มีการขึ้นโชว์ให้ดูแล้วครับเวลาเดิมที่ทำไว้เนี่ย สถิติต่อรอบเป็นของฟาบิโอ กวาตาโรนาที 37.770 ครับ จังหวะออกสตาร์ท replay ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นจังหวะที่กลุ่มนำนั้นขึ้นมาคือ เปโก้ มานาย่าตามด้วยกวาตาราโรและแจ็คมิลเลอร์ครับ มาร์คมาเกสเองต้องพยายามหลบหลีก อาการเสียหลักของอเลช เอสปาการโรอยู่เล็กน้อยครับ คนที่ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ในช่วงแรกก็กลายเป็นทากะนาคากามิ นี่ครับจังหวะนี้ที่อเลสนั้นพุ่งเสียบขึ้นไปแต่ก็บานออกครับ และนี่ครับรอบที่ 5 ดารินบินเดอร์พลาดล้มครับ แล้วก็ไม่สามารถนำรถกลับมาแข่งขันต่อได้ครับ ดารินบินเดอร์ครับ เอารถลุกขึ้นมาลุยต่อแล้วครับ แต่ว่ามันไปต่อได้ไม่ไกลครับ ส่วนอีกคนนึงครับโค้ง 12 อเล็กซ์รินพลาดบานออกไปครับ หลุดลงไปบ่อกรวด แต่ก็ยังกลับมาแข่งต่อได้ครับ ชินจิซาฮาระ โอ้โห เครียดเลยครับ หัวหน้า MotoGP ของซูซูกิ นี่คือจังหวะของโยฮันซาโก้ครับ ซาโก้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พลาดล้มลงไปครับ ไม่สามารถแข่งต่อได้โยฮันซาโก้ นี่ครับจังหวะล้มของซาโก้ในโค้ง 5 สนามนี้ไม่ค่อยดีนะครับคู่หูพรามักเรซิ่ง แล้วก็ไฮไลท์ของ race นี้เป็นการช่วงชิงอันดับ 1 ของฟาบิโอกาตาโร่แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ขออภัยครับฟาบิโอกาตาโร่กับฟรานเชสโก บันยาญ่าส่วนการชิงอันดับที่ 3 กลุ่มนี้ครับ แจ็คมิลเลอร์มาร์คมาเกสและอเลช เอสปาการโรไล่บทกันอยู่หลายรอบครับเป็น 10 รอบอันดับเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยครับกลุ่มนี้เซฟานบราเดลล้มครั้งที่ 2 ครับที่โค้ง 13 ท้ายที่สุดก็ต้องออกจากการแข่งขันไป จังหวะนี้มาร์คมาเกสก็จะพยายามขึ้นมาให้ได้ครับ ช่วง 15 รอบที่เหลืออยู่ ก็แสดงตัวเลือกยางให้เห็นแล้วครับแจ็คมิลเลอร์กับมาร์คมาเกสใช้ยางเหมือนกันเลย hard medium ครับ ซานติเอเนเดสซึ่งเป็น crew chief หรือว่าหัวหน้าช่างของมาร์คมาเกสก็ลุ้นหนักแล้วครับ ช่วง 10 รอบที่เหลืออยู่ครับฟาบิโอกาตาโร่พยายามที่จะเติม pace ขึ้นไปเล็กน้อยครับ ล่นระยะห่างลงไปได้เล็กน้อยแต่ว่ามันไม่เพียงพอแล้วครับจาก 0.7 0.8 0.9 ครับช่วง 10 นาทีก็10 รอบสุดท้ายล่นมาเหลือ 0.578 แต่ก็โดนยืดออกไปอีกขณะที่กลุ่มหลังครับช่วง 5 รอบสุดท้ายมาร์คมาเกส ขยับแซงแจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ได้ครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับ ที่มาร์คมาเกสนั้นพลาดบานออกไป นี่ครับเข้าโค้งปุ๊บบานออกอเลช เอสปาการโรเสียบ 2 คันขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 เลยครับโอ้โหจังหวะเดียวมาร์คมาเกสเสียแล้วก็ตกไปอยู่อันดับที่ 5 ก็จังหวะนี้เป็นโค้ง 13 ครับ มาร์คมาเกสเองนั้นเกือบจะล้มแล้วครับแต่ยัง save ไว้ได้ จังหวะแบบนี้หาได้ชมยากแล้วสำหรับมาร์คมาเกสครับแต่ว่าเขากลับมา save ได้อีกครั้งหนึ่งที่โค้ง 13 แต่ก็ตกลงไปอยู่ถึงอันดับที่ 5 เลยครับ ช่วงท้ายๆกวาตาโร่ทำท่าจะไล่เข้ามาติดได้ครับ แต่ก็โดนยืดไปในบาง sector ครับขณะที่คนนี้ก็ขี่ดีเหลือเกินอเลช เอสปาการโร แต่ว่าระยะห่างจากอันดับที่ 2 นั้น 9.4 วินาทีครับ ทีมงานของอเลชเองก็พยายามกระตุ้นเลยครับว่ารักษาอันดับที่ 3 ไว้ให้ได้ นี่ครับกลุ่มที่ชิงอันดับ 1 กันอยู่เปโก้บัญญาย่ากับฟาบิโอกาตาโร่นั้นห่างจริงๆรอบสุดท้ายครับเข้าสู่ sector แรกเนี่ย กวาตาโร่ล่นก็มาเหลือ 0.4 แต่พอเข้าสู่ sector ที่ 2 ก็โดนอีกครับแต่แจ็คมิลเลอร์ก็ปล่อยให้ทางด้านของมาร์คมาเกสนั้นแซงผ่านขึ้นไปครับเอาอันดับที่ 4 มาครอง จบการแข่งขันในสนามนี้ครับฟาบิโอกวาตาโร่ไม่สามารถที่จะไล่ทันฟรานเชสโกบัญญาย่าได้ก็เป็นชัยชนะอย่างหมดจดนำม้วนเดียวจบของฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ มีมาโกเบเซคีแล้วก็อเลช เอสปาการโรมาแสดงความยินดีรวมไปถึงแจ็คมิลเลอร์ด้วยครับ หมดจดจริงๆ สนามนี้นำม้วนเดียวจบเลยครับ ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดโอกาสที่ฟาบิโอ กวาตาราโรจะไล่ทันครับ จากการที่เขาทำเวลาต่อรอบได้คงที่แล้วก็ race pace ดีจริงๆ ฟรานเชสโก บันยาย่าเก็บ 25 คะแนนเต็มไปครองครับ ส่วนแชมป์โลกแล้วก็จ่าฝูงเป็น championship point ครับ ฟาบิโอ กวาตาราโรสนามนี้จบอันดับที่ 2 ไม่เสียหายบวกไปอีก 20 แต้ม อเลช เอสปาการโรขึ้นโพเดียมครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้ให้กับอพิเลียแล้วครับ Concession Point หมดลงไปแล้ว เท่ากับว่าปีหน้าพวกเขาจะกลับมาเป็น เหมือนทีมโรงงานสเปค A หรือว่า Full Spec เช่นเดียวกับทีมอื่นๆแล้วครับ นี่คือฟรานเชสโก บันยาย่า รถแข่งหมายเลข 63 ครับ ออกจากโพนำม้วนเดียวจบ โอ้โห นี่จีจี้ดาลินยา โล่งอกแล้วครับ ปลดล็อกคว้าชัยชนะให้กับทีมโรงงานได้สำเร็จแล้วครับ ส่วนคนนี้ครับ เป็น ทางด้านของอเลส เอสปาการโรครับ ก็ เป็นการส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับว่านี่คืออาพิเลียนั้นก็จะก้าวเข้าไปสู่ การที่เป็นทีมโรงงานที่หมด สิทธิประโยชน์แบบหมดจดไปแล้วนะครับสำหรับในฤดูกาลหน้าแต่ว่าในปีนี้ก็ยังคงทำได้อยู่นะครับ โอ้โห ฟอร์มแรงจริงๆครับอเลส เอสปาการโร คือในฤดูกาลนี้เนี่ย อาพิเลียเองก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะคว้าชัยชนะให้ได้ นะครับแต่ไม่คาดคิดว่าชัยชนะจะมาเร็วอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยชัยชนะมาในสนามที่อาร์เจนตินาจากนั้นก็ขึ้นโพเดียมต่อเนื่อง นะครับ แล้วเขาก็ขึ้นโพเดียม2สนามติดต่อกันที่ปอร์ติเมาแล้วก็มาสนามนี้ที่เคเรสดังนั้นเนี่ยแต้ม concession point ครบ6แต้มแล้วนะครับ เก่งมากครับอเลสแล้วก็อาพิเลีย ไปแจกถุงมือแค่ข้างเดียวนะครับ ให้กับแฟนๆมาร์คมาเกสสนามนี้ครับจบการแข่งขันอันดับที่4ถือว่าไม่เลวครับเพราะว่ารถแข่งนั้นเป็นรองเยอะเหลือเกินมาร์คเองก็บอกว่าต้องการขึ้นโพเดียมแต่ตอนนี้มันยังไม่เพียงพอครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่9บนตารางแชมเปี้ยนชิพครับมาร์คมาเกส ก็ไปรับธง หมายเลข93กับแฟนๆแล้วครับ มาตรงนี้มาร์คครับให้ถุงมือไปเลยเอาไป2ข้างเลยครับข้างเดียวมันจะได้ใจยังไงเรา ฟาบิโอกาตาโร่ครับกลับมาที่บริเวณ parc fermé คุยกับทีมงานครับ และนี่คือผู้ที่ชนะในสุดสัปดาห์นี้ครับผ่านไป6สนามมีผู้ชนะในการแข่งขัน5คนแล้วนะครับมีคนที่เบิ้ลชัยไปแค่เพียงคนเดียวก็คือเอเนียบาสตินีนีกับการแข่งขันที่ออสตินแล้วก็กาตาร์ครับนอกจากนั้นไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ นี่ครับฟรานเชสโกบันยาย่า มาร์คมาเกสก็กลับไปที่ pit ครับยังคงได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก เข้ามาปุ๊บมาร์ค มาเกส มีจังหวะที่เกือบพลาดล้มนะครับในโค้ง 13 ช่วง 4 รอบสุดท้าย ภาพก็จับมาให้ดูครับ เป็นกล้อง onboard ในรถแข่งของอเลช เอสปาการโรครับ save ไว้ได้ แต่ว่าก็เสียอันดับจากอันดับ 3 ตกมาอยู่อันดับที่ 5 แต่มาร์กเองก็ยังสามารถที่จะไต่ขึ้นมาจบอันดับที่ 4 ได้ครับ นี่ครับ First back to back Premier Class Podium ของ Aprilia คือการได้ขึ้นโพเดียม 2 สนามติดต่อกันของ Aprilia ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ กับการแข่งขัน Premier Class นะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ อเลส เอสปาการโรครับ ก็คุยกับทางด้านของมาซิโม ริโวล่า CEO ของ Aprilia ครับ มาดู race pace ของฟรานเชสโก บัญญาย่าหน่อยครับว่าคงที่แค่ไหน รอบแรกนาที 43 ก็ธรรมดาครับ เยอะหน่อยเนื่องจากว่าวิ่งในช่วงออกตัวครับ รอบที่ 2 มานาที 38 3 นาทีรอบที่ 3 นาที 37 38 37 ไล่อยู่อย่างนี้แหละครับ ก็ ท้ายที่สุดเนี่ยยืนพื้นอยู่ที่นาที 38 ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ คงเส้นคงวามาก วิ่งอยู่เงี้ยครับนาที 38 ต้นไม่เกิน 38 กลางเลยครับ หาตัวจับยากจริงๆ ขณะที่กวาตาโรเองในการซ้อมเนี่ยเขาวิ่งวิ่งอยู่นาที 37 นะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่การแข่งขันจริงด้วยเงื่อนไขสภาพของอากาศมันร้อนขึ้นเยอะมากครับ ชัยชนะก็ตกเป็นของคนนี้ครับ โอ้โห ทีมงานดูคาติเลโนโวทีมได้เฮครับ นานๆจะเฮที แต่ 2 คนนี้ก็มาคุยกันครับเปโก้ บัญญาย่ากับฟาบิโอ กวาตาราโร ได้ลุ้นแชมป์กันยาวๆแน่นอนครับ ในฤดูกาลนี้แจ็คมิลเลอร์ครับ มาคุยกับผู้จัดการส่วนตัว crew chief ครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับดูข้อมูลครับ นี่คือบนโพเดียมครับฟรานเชสโก บัญญาย่า ก็มีเปาโล ซีอาบัตติกับเดวิเดทารอสซี่แล้วก็จีจี้ดาลินยาครับ3หัวเรือใหญ่ของดูคาติคอซี่ครับ ยืนเรียงหน้ากันตรงนี้เลย สเปรย์กันหน่อยนึงครับอเลชได้ฉลองโพเดียมครับ เปโก้บัญญาย่าครับ นี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะแล้วก็ทุกคนที่ได้ยืนบนโพเดียมครับเปโก้บัญญาย่าอันดับที่ 1 ฟาบิโอ กวาตาโรอันดับ 2 นะครับแล้วก็อเลช เอสปาการโรอันดับที่ 3 สรุปผลการแข่งขันครับ บัญญาย่าคว้าชัยชนะครั้งแรกให้กับตัวเขาเองในปีนี้ แล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกให้กับดูคาติทีมเลโนโวด้วย 41 นาที 0.554 วินาทีครับ นี่คือเวลารวม อันดับที่ 2 ฟาบิโอ กวาตาโรครับ ตามหลังอยู่แค่ 0.285 วินาที อันดับที่ 3 ห่างออกไปครับอเลช เอสปาการโรครับ ตามอยู่ 10.977 วินาที อันดับที่ 4 มาร์ค มาเกสนะครับมาบด เฉือนแจ็คมิลเลอร์ได้ในช่วงรอบสุดท้ายนี่เองครับมิลเลอร์ตามเข้าป้ายในอันดับที่ 5 อันดับที่ 6 โจอันเมียครับอันดับที่ 7 ทากะนาคากามิครับดีดตัวขยับผลงานขึ้นมาครับอันดับที่ 8 เอเนียบาสเซเนนีอันดับที่ 9 มาโกเบเซคี อันดับ 10 แบรดบินเดอร์ครับอันดับที่ 11 เป็นของโปเอสปาการโร อันดับที่ 13 ครับเป็นของมิเกลโอเลราอันดับที่ 12 มิเกลโอเลราครับ 13 เนี่ยเป็นของอเล็กซ์มาเกส 14 มาริกเบียเลสครับ 15 ฟรังโกมอเรลลี่ 16 ลูก้ามารินีครับแล้วก็ 17 เป็นของอันเดียโดวิซิโอโซครับ อันดับที่ 18 ครับเป็นของฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับตามด้วยอเล็กซ์รินนะครับ แล้วก็เรมี่การ์เนอร์อันดับที่ 20 ลอเรนโซซาบาโรรี21 แล้วก็ 22 เป็นของฮอเก้มาตินครับเอารถขึ้นมาลุยต่อได้และที่ไม่จบการแข่งขันมีเซฟานแบรโดโยฮันซาโกแล้วก็ดารินบินเดอร์ครับ คะแนนสะสมครับล่าสุดฟาบิโอกาตาโร่ผ่าน 6 สนามยังคงรั้งจ่าฝูงมี 89 คะแนนอันดับที่ 2 เป็นของอเลสเอสปาการโรตามหลังอยู่ 7 แต้มครับอันดับที่ 3 เอเนียบัสเซนี่ขยับขึ้นมาครับตามหลัง 20 คะแนนอันดับที่ 4 อเล็กซ์รินครับตามหลังอยู่ 20 คะแนนเช่นเดียวกันอันดับ 5 ฟรานเชสโกบัญญายาพรวดขึ้นมา 5 อันดับครับอยู่ตรงนี้ อันดับที่ 6 โจอันเมียครับอันดับที่ 7 โยฮันซาโกอันดับ 8 แบรดบินเดอร์อันดับที่ 9 มาร์คมาเกสครับ อันดับที่ 10 เป็นของมิเกลโอเรราตามด้วยแจ็คมิลเลอร์และโปเอสปาการโรในอันดับที่ 11 12 13 เป็นของฮอกเก้มาติน 14 มาริกเบียเลสครับ 15 ทากะนาคากามิ 16 ฟรังโกมอมเดลลี่ครับ 17 เป็นของอเล็กซ์มาเกส 18 ก็เป็นของมาโกเบเซคีครับ 19 ลูก้ามารินี 20 21 22 เป็นของอันเดียโดวิซิโอโซ ดารินบินเดอร์ และเรมี่การ์ดเนอร์ครับ นี่คือคะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับบัสเซนี่นำอยู่ครับมี 69 คะแนนตามด้วยซาโก้แล้วก็ฮอเก้มาตินครับ และตรงนี้ครับ คะแนนสะสมประเภททีมครับก็ทีม Suzuki Ecstar นำอยู่ครับมี 125 คะแนนจากผลงานของ รินและเมียครับเก็บไปคนละ 69 และก็ 56 คะแนนอันดับที่ 2 Aprilia Racing ตามหลังอยู่ 16 คะแนนอันดับที่ 3 เป็นของ Yamaha ครับ Monster Yamaha ตามหลังอยู่ 18 คะแนนอันดับที่ 4 Ducati Lenovo Team พรวดขึ้นมาครับอันดับที่ 5 Red Bull KTM Factory Racing อันดับที่ 6 Pramac Racing อันดับที่ 7 Repsol Honda ครับขยับขึ้นมา 1 อันดับ และตารางคะแนนสะสมประเภททีมอิสระครับ พามาร์คเรซิ่งนำอยู่มี 79 คะแนนตามด้วยเกรซินี่แล้วก็ LCR Honda ครับ คะแนนสะสมประเภท Constructor หรือว่าผู้ผลิตครับดูคาตินำอยู่มี 131 คะแนนครับ ตามด้วย Yamaha Aprilia Suzuki KTM และ Honda จมอยู่อันดับสุดท้ายเลยครับ สนามต่อไปของ MotoGP ครับก็จะโยกไปโดนความเร็วกันที่เลอมองส์ในศึกเฟรนช์กลางปีระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคมนี้ก็มาติดตามกันดูครับ แฟนๆ MotoGP ก็จะได้พักกัน 1 สัปดาห์นะครับ 1 สุดสัปดาห์นั่นหมายความว่าเว้นห่างกัน 2 สัปดาห์สำหรับการแข่งขันสนามต่อไป ก็มาติดตามกันดูแล้วครับว่าสถานการณ์ต่างๆของ MotoGP ในสนามต่อไปที่ประเทศฝรั่งเศสครับที่เลอมองเซอร์กิตนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของตารางแชมเปี้ยนชิพครับเอาละครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายขอบคุณนาฬิกาทิโซ่สำหรับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับของ Motorsport Live TV ในส่วนของการรายงานข่าว MotoGP Report by Tissot ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้ผมเก๋าเกียรติยศพรหมหงษ์ทีมงาน Motorsport Live TV ต้องลากันไปก่อนฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยตอนนี้ สวัสดีนะครับผม
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.